ไหว้สาเจ้าปี้นายน้องกั๋นนะครับ ต๋อนนี้ผมมาอยู่ตี้จังหวัดเลยละ อยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดเลย ตี้ผมอยู่ตี้นี่ก็คือ พระธาตุศรีสองรัก อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย เปิ้นต๋ามประวัติเปิ้นว่าสร้างเมื่อ พ.ศ. 2103 และเถิง 2106 นี่ แต่นี้เดี๋ยว ประมาณหลายปี๋แล้วตี้ผมบ่ได้มาแล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไปผ่อตังบนนะครับ ตี้นี่เปิ้นมีข้อห้ามอยู่ประมาณสี่ข้อด้วยกั๋น ห้ามสวมใส่สีแดง ห้ามก๋างจ้อง ห้ามนำอาหารหรือขนมขึ้นไปกิ๋นบนพระธาตุ สี่ ห้ามใส่เกิบขึ้นบนพระธาตุ ผมถอดเกิบเป๋นตี้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยขึ้นไปดีกว่าเนาะ บ่ฮู้ว่าเจ้าหมู่เจ้าจุมเกยมาแอ่วตี้นี่พ่องก่อ หรือว่าบ่ได้มาแอ่วเมินละ ถ้าใผตี้บ่เกยมา หรือว่าบ่ได้มาแอ่วเมินก็โตยผมมานะครับ นี่ เป๋นพระธาตุตี้ว่าศักดิ์สิทธิ์กู้บ้านกู้เมืองจังหวัดเลยนะครับ เข้ามานี่ถ้าจะเป๋นบ้านเฮาก็ว่าประตูโขงเนาะ นี่ ไป นี่บรรยากาศตรงนี้นะครับ อาคารนี้จะเป๋นอาคารค่อนข้างเก่า แต่ก็มีก๋านบูรณะมาตลอด ตังบนนะเปิ้นห้ามแม่ญิงขึ้นไปนะครับ วันนี้ท้องฟ้าใส ฟ้าจะเป๋นสีฟ้างามขนาดเลยนะครับ บรรยากาศช่วงนี้มีนักท่องเที่ยวมาแอ่วนักขนาดเลย เดี๋ยวผมจะลองเตียวไปต๋ามรอบนี้นะครับ
ไปแลก ไปถ่ายครบ ถ่ายครบ พ่อแม่ลูกไปเลย
งามก่อครับ เจ้าหมู่เจ้าจุมครับ บรรยากาศตี้นี่ในวันตี้ท้องฟ้าสดใส มันก็จะงามประมาณนี้เลยนะครับ พระธาตุศรีสองรัก เป๋นพระธาตุตี้งามแล้วก็มีรูปแบบตี้ชัดเจนนะครับ ซึ่งถ้าเป๋นต๋ามบ้านเฮานี่บ่ได้มีอย่างอี้นะครับ อันนี้จะเหมือนกับพระธาตุพนม รูปทรงลักษณะเหมือนอี้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับพระธาตุเจดีย์ต๋ามในจังหวัดเจียงใหม่และลำปูน ตังในหั้นผมบ่แน่ใจ๋ว่ามันคือต้นอะหยังนะครับ เนี่ย ผมบ่แน่ใจ๋นี่คือต้นอะหยัง แต่มันเป๋นลักษณะสีเหลืองและมีเตียนปักไว้อยู่ ผู้ฮู้จ้วยบอกผมกำ ไป เดี๋ยวตวยผมมานะครับ อันนี้ก็น่าจะเป๋นของโบราณเก่าแก่
เอาข้าวเอ้ย มาแม่ ตูนี่ก็ได้
อ๋อ เป๋นต้นผึ้ง อันนี้น่าจะเป๋นต้นผึ้งตี้เปิ้นเอาไว้พิธีกรรมแก้บน พระธาตุศรีสองรักนี่บ่ได้เป๋นวัด เป๋นพระธาตุนะครับ อันนี้คือพระธาตุตี้สร้างมามีความสำคัญเหมือนกับพระธาตุพนม เต้าตี้ฮู้มานะครับ ถ้าผิดพลาดประก๋านใดก็ขอสุมาตวย แต่นี่จะผ่อว่าคนมาแอ่วนักขนาดเลย พระธาตุศรีสองรักตั้งอยู่ฮิมฝั่งแม่น้ำหมัน อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สร้างขึ้นสมัยพระเจ้าไชยเชษฐาธิราช เมื่อปีพุทธศักราช 2103 เสร็จในปีพุทธศักราช 2106 ตี้เปิ้นสร้างไว้ก็เพื่อจะหื้อเป๋นสักขีพยานในก๋านช่วยเหลือซึ่งกั๋นและกั๋น ระหว่างกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิกับกรุงศรีสัตนาคหุต <laughs> อ่านจื้อผิดสุมาตวย ปัจจุบันก็คือเวียงจันทน์ ประเทศลาวนะครับ เปิ้นก็จะจ้วยกั๋น ก็เลยก็สร้างไว้เนาะ ตี้ในนี้ก็จะมีพระพุทธรูปปางนาคปรก ศิลปะล้านจ๊าง ทรงเครื่องอยุธยา ตางเตียวตางขึ้นครับ เนื่องจากเปิ้นหื้อถอดเกิบเนาะ มันจะฮ้อน เปิ้นก็เลยเอาไม้มาฮองไว้ หื้อเวลาเฮาเตียวขึ้นหรือเตียวลงเนี่ย ตี้จริงมันก็ฮ้อนอยู่นะครับ เต้าตี้ผมผ่อนี่นะ มันก็ฮ้อนอยู่นะ ตี้นี้ก็จะเป๋นอุทยานศึกษาพระธาตุศรีสองรักนะครับ มันจะมีของเก่าอยู่ เฮาขึ้นไปผ่อเนาะ น่าจะเป๋นพิพิธภัณฑ์อยู่ อ๋อ อันนี้จะเป๋นพระพุทธรูปปางต่างๆ และนอกจากนั้นก็จะมี เปิ้นฮ้องว่าแผนที่ ก๋านแสดงต่างๆ และมีของเก่า เข้าของเครื่องใจ๊ มีแหวปอกมีด มีแหวเบ็ด มีแหวสะป๊าเหมือนกั๋นเน่อ มีแหวหนังสือ มีแถวตี้เปิ้นเกี่ยวกับตอผ้า มีวัตถุสมัยเก่า ค่อนข้างจะนักอยู่ มีสตางค์ มีต๋าจั่ง อันนี้ก็เป๋นของเก่า จะเป๋นอาคารอุทยานศึกษาตี้ด้านหน้าของพระธาตุศรีสองรัก สามารถเข้ามาผ่อมากอยได้นี่นะ อันนี้เป๋นตังค์ และนี่ก็เป๋นสตางค์ เหรียญต่างๆ อยู่เต๊อะ นักขนาดเลย เอาละครับ จาวหมู่จาวจุม ถ้าหากมีโอกาสได้เดินตางมาเส้นนี้นะครับ ก็แวะมาแอ่วเน่อ พระธาตุศรีสองรัก อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย สำหรับวันนี้เอาเต้าอี้ก่อนนะครับ